ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรมญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจ จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมตอบกลับมาดังนี้ว่า ลูกเอ๋ย ยาจะดีแค่ไหน เราก็ไม่รู้หรอกลูก หากว่าเรานั้น ไม่ได้กิน หมอจะเก่งขนาดไหน เราก็ไม่รู้หรอกลูก หากว่าเราไม่ไว้ใจหมอ ไม่เชื่อใจหมอ ไม่ยอมทำการรักษา เราก็ไม่หายหรอกลูก ชีวิตเจ็บป่วย ก็ต้องกินยา หายามาช่วยรักษา หาหมอมาช่วยรักษา แต่ลูกเอ๋ย ดวงจิตของลูกนั้น เจ็บปวดมาแล้ว นานแสนนาน ป่วยมาเป็นล้านปี ป่วยมาเป็นแสนปี ป่วยมานานแสนนาน และยังไม่รู้ว่ามันจะป่วย ไปอีกนานเท่าไหร่ หากลูกนั้น ไม่ยอมรักษา ลูกเอ๋ย ดวงจิตของลูกนั้น ป่วยด้วยเชื้อกิเลส ป่วยด้วยเชื้อตัณหา มีความรัก โลภ ความโกรธ และความลุ่มหลง ตามมาด้วยความอยาก ความยึดติดและการเบียดเบียน พร้อมทั้งสิ่งที่ได้ รับมาตามมาอีกมากมาย ก็คือการได้ครอบครอง กายทั้งหลาย มีกายใด มาครอบครอง ก็เป็นทุกข์เพราะกายนั้น รวมถึง เยี่ยงทุกข์มากมาย เพราะว่าสิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องด้วยกายนั้นอีก ลูกเอ๋ย เราไปเกิดเป็นสัตว์ เป็นไก่ เราก็ต้องทำหน้าที่ของเรา เป็นปลา ก็ต้องทำหน้าที่ของเรา เป็นเทวดาแล้ว ก็ยังต้องทำหน้าที่ เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็เหมือนกัน จิตของเรานี่ป่วยมานานลูกเอ๋ย ป่วยมา นานเหลือเกินมีกายนี้บ้าง กายนั้นบ้าง กายนั้นบ้าง ความทุกข์ห่อหุ้ม คลุมดวงจิตของเรา จนมันไม่สามารถ ที่จะเป็นตัวเป็นตนของมันเองเลย จนดวงจิตนั้น ไม่มีความเป็น อิสระอยู่ในตัวตนเลย โดนเชื้อโรค คลุมเอาไว้ แต่การที่เรา จะหายจาก โรคที่เป็นอยู่ได้นั้น เราก็ต้อง กินยา และก็มีหมอ ที่สามารถ หายา มาช่วยรักษาได้ เป็นผู้บุกเบิกทาง เป็นผู้ชี้ทางและบอกทาง คือองค์พระพุทธเจ้า ลูกเอ๋ย บุคคลผู้ใดก็ตาม ที่ตั้งใจและศรัทธา ในองค์พระพุทธเจ้า รวมถึง กินยา คือการประพฤติปฏิบัติ บำเพ็ญตาม ธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าแล้วนั้น บุคคลผู้นั้น ก็จะหายเป็นลำดับลำดับ จนถึงการ หลุดพ้นจากความทุกข์ลูกเอ๋ย หากใคร ที่ไม่ได้ศรัทธา ในพระพุทธเจ้า หากใคร ที่ไม่กินยา ที่พระพุทธเจ้า ให้ไว้นั้น ด้วยการปฏิบัติ ก็ไม่มีทาง ที่จะหายไปจากความทุกข์ที่เป็นอยู่ที่มีอยู่นี้เลยลูกเอ๋ย การที่เรานั้น เพียงแต่ว่ารู้ ว่าหมอนั้นเก่ง แต่เราไม่ยอมรักษา การที่เรา สักเพียงแต่ว่ารู้ ว่ายานั้นดีแต่เราไม่ยอมกิน ลูกเอ๋ย เราไม่มีทาง หายหรอกลูก และยาบนโลกนี้ อาจจะกินเป็นชั่วครั้งชั่วคราว รักษากายนี้ ไปเรื่อยๆให้อยู่ต่อ ไปเรื่อยๆได้แต่วันหนึ่ง ก็ต้องตายอยู่ดี แต่ยาในการปฏิบัติ ยาในการทำดี ยาของพระพุทธเจ้านั้น เมื่อเรากินแล้ว เราจะไม่เกิดอีก จะไม่ตายอีก จะไม่ทุกข์อีกลูกเอ๋ย เพียงแต่ว่าเรา ต้องกิน ไปเรื่อยๆ ต้องหมั่นกิน ตรงต่อเวลา ต้องกินด้วยความศรัทธา กินไปเรื่อยๆ จนกว่าเชื้อโรคในตัวของเรานั้น จะหาย จะหมด จะดับไปจากเราลูกเอ๋ย เราจึงจะหาย อย่างแท้จริง ยานั้น อาจจะซื้อด้วยราคาที่แพง หากเป็นยาบนโลกใบนี้ แต่ยาของพระพุทธเจ้า เป็นยาที่ใช้ชีวิตซื้อมา ยอมแลกด้วยชีวิต แลกด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยความเหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากและลำบากกว่าจะหาเจอ เมื่อเจอแล้ว ก็นำมาแจกจ่าย ให้แก่บุคคลที่ต้องการกิน และจะช่วยได้ก็เฉพาะแต่คนที่กินเท่านั้น ไม่ใช่คนที่ รู้ที่เคยได้ยินได้ฟังแต่ไม่ทำตาม ลูกเอ๋ย การให้หมอรักษา ก็คือการทำตามที่หมอบอก หมอที่รักษาดวงจิตให้หาย จากเชื้อโรคที่เกาะกินดวงจิตของลูกนั้น ก็คือองค์พระพุทธเจ้า ซึ่งจะคอยบอกว่าให้ลูกนั้นทำยังไงบ้าง ส่วนการกินยา ก็คือการประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญตาม โดยการรักษาศีล โดยการฟังธรรมให้เข้าใจ โดยการนั่งสมาธิเจริญปัญญา หากว่าลูกนั้นได้กินยา คือการปฏิบัติตามสิ่งเหล่านี้อยู่สม่ำเสมอ ชีวิตของลูกนั้นก็ย่อมดีขึ้น ดีขึ้นเป็นลำดับ ลำดับไป ลูกเอ๋ย บุคคลผู้รักษาศีลได้ ตั้งแต่ศีลห้าขึ้นไป เขาย่อมดีขึ้นบ้าง ในสภาวะดวงจิตของเขา จากความทุกข์ที่ทุกข์มากมายเหลือเกิน ก็เบาบางลง บางคนที่กินยาด้วยการนั่งสมาธิฟังธรรมเจริญปัญญา ชีวิตของเขาก็ย่อมเป็นสุขมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงยังมีดวงจิตอีกมากมาย ที่เขาเหล่านั้นสามารถบำเพ็ญตน สามารถกินยาชนิดนี้ จนเขานั้นหายดีจากโรคที่เป็น จนเขานั้นไม่กลับมาเจ็บมาป่วย มาทุกข์มาทรมานอีกต่อไป ลูกเอ๋ย ดวงจิตของเรานั้น มีกิเลสและตัณหาเป็นเชื้อโรค มีความทุกข์นั้นเป็นผลของสิ่งที่เราต้องพลอยได้รับ และทำให้เราต้องทุกข์อยู่อย่างนั้นไม่รู้จบ จงฝึกฝนตน ด้วยการปฏิบัติเถิด เพราะว่านั่นจะเป็นการกินยาอย่างแท้จริง และบุคคลผู้ที่กินเท่านั้น จึงจะรู้ได้เข้าใจได้ด้วยตัวเอง ส่วนบุคคลผู้ที่ไม่กินยานั้น ไม่ว่าเขา จะรู้ว่าดี เขาก็ไม่รู้จริงหรอกลูก ไม่ว่าเขาจะเชื่อว่าดี แต่ถ้าไม่กิน เขาก็ไม่หายหรอกลูก ฉะนั้นหากลูกนั้นเป็นบุคคลผู้หนึ่งที่ตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญตนให้เข้าถึงซึ่งความหลุดพ้นให้ดับการเกิดรักษาดวงจิตของตนให้หายนั้น ลูกก็ต้องหมั่นกินยาด้วยศีลธรรมสมาธิและปัญญา ลูกนั้นจึงจะหายได้ สาธุ